สำหรับใครหลาย ๆ คนนะครับที่ได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยๆก็จะได้เห็นว่าแต่ละประเทศเนี่ยโดยเฉพาะประเทศที่หรือว่าเมืองนะครับที่มีเป็นเมืองที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นเมืองที่เป็น flagship ของแต่ละประเทศเนี่ยก็จะได้เห็นว่าแต่ละเมืองเนี่ยก็จะมีการดึงดูดนะครับกลุ่มนักท่องเที่ยวนะครับมีธีมของการท่องเที่ยวนะครับในแต่ละเมืองที่แตกต่างกันไปนะครับของประเทศไทยก็มีนะครับอย่างเช่นที่เราเห็นกันก็คือ Amazing Thailand เนาะเป็นธีมที่หรือว่าเป็นแคมเปญที่เราใช้กันมานานแล้วนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่ทั่วโลกเขาทำกันหรือว่าเป็นสิ่งที่ทั่วโลกเขาใช้เป็น strategy ในการดึงดูดนักท่องเที่ยวกันวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเมืองเมืองนึงที่เป็นเมืองที่ใหญ่มากๆแล้วก็น่าจะเป็นเมืองที่คนเนี่ยไปเที่ยวกันมากที่สุดประเทศหนึ่งในโลกนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงแคมเปญ I Love New York ของ รัฐนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อเดือนมีนาคมต้นปีที่ผ่านมานะครับนิวยอร์กเนี่ยได้ launch นะครับได้เปิดตัวโลโก้หรือว่าแคมเปญอันใหม่นะครับที่เขาเขียนว่า We Love NYC หรือว่า We Love New York City นั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยใครที่เคยได้ไปนิวยอร์กก็จะรู้ดีหรือว่าทุกคนน่าจะได้เห็นตามสื่อหรือว่าตามโซเชียลมีเดียหรือว่า ตามหนังภาพยนตร์หรือว่าอะไรต่างๆนานาที่เราจะได้เห็นโลโก้อันนึงที่เขียนว่า I แล้วก็ Heart แล้วก็ NY นะครับหรือว่า I Love New York นั่นเองซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย อันนี้มีประวัติที่น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็มีเรื่องราวที่อยู่เบื้องหลังทำไมเขาถึงทำแคมเปญนี้ขึ้นมาย้อนกลับไปนะครับเมื่อปีนะครับ1975นะครับต้องย้อนกลับไปนิดนึงคือช่วงนั้นเป็นช่วงที่ เศรษฐกิจโลกตกต่ำมากๆนะครับเป็นช่วงที่ นิวยอร์กเนี่ยหรืออเมริกาเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจที่ตกต่ำเช่นเดียวกันนะครับมีข่าวเนี่ยเขาบอกว่า นิวยอร์กนี่เกือบจะล้มละลายนะครับเกือบจะล้มละลายเพราะว่าเศรษฐกิจที่มันตกต่ำคนตกงานนับแสนหลายแสนคนนับ 2-3 แสนคนนะครับที่จะตกงานแล้วก็มีเรื่องของการที่พนักงานเนี่ย strike คือหยุดทำงานกันทั้งประเทศโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่ดูแลในเรื่องของสาธารณสุขเรื่องการเก็บขยะก็ถือว่าทำให้เมืองเนี่ยมีขยะนะครับมีเรทการเกิดอาชญากรรมค่อนข้างสูงขึ้นเป็นพิเศษนะครับคราวนี้เนี่ยเมื่อเกิด เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยครับทางรัฐนิวยอร์กเนี่ยก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับเขาก็คิดว่าจะทำยังไงให้เศรษฐกิจเนี่ยฟื้นฟูนะครับสิ่งที่ทำได้แล้วก็จริงๆแล้วมันก็เป็น สิ่งที่หลายๆเมืองในโลกก็ทำกันก็คือการฟื้นฟูเศรษฐกิจด้วยการทำแคมเปญดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเที่ยวนะครับเข้ามาจับจ่ายใช้สอยนะครับเข้ามา ดูสิ่งก่อสร้างหรือว่า เข้ามาดูวัฒนธรรมในเมืองต่างๆนะนิวยอร์ก ก็มีแคมเปญนั้นเช่นเดียวกันนะครับแคมเปญนั้นเนี่ยครับก็เกิดจากกรมพัฒนาเศรษฐกิจของรัฐนิวยอร์กนะครับหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า The New York State Department of Economy Development นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ คนที่เป็นผู้ว่าการก็คือคุณวิลเลียมดอยส์นะครับก็ได้ว่าจ้างบริษัทที่ชื่อว่า Well Rich and Green นะครับมาทำแคมเปญนี้เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับรัฐนิวยอร์กนะครับซึ่งตัวโลโก้นิวยอร์กในอันที่เป็น original เนี่ยถูกออกแบบโดยดีไซเนอร์ graphic designer ที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งชื่อว่าคุณมิลตันเกรเซอร์นะครับซึ่งคุณมิลตันเกรเซอร์เนี่ยถ้าเกิดว่าใครได้เรียน graphic design ก็น่าจะได้เรียน งานของดีไซเนอร์คนนี้ ซึ่งเป็นดีไซเนอร์ยุคแบบ70 ที่ค่อนข้างจะโด่งดัง แล้วก็เขาเป็นคนที่เขาเป็น native New York New Yorker แท้จริงคือเกิดที่นิวยอร์กและอยู่ที่นิวยอร์กแล้วเป็นคนที่มีความรักในตัวเมืองนิวยอร์กมากๆนะครับมิลตันเกรเซอร์เนี่ยถ้าเราลองดูผลงานของเขาเนี่ยผลงานของเขาที่ดังๆ ก็จะมีเช่นเขาเป็นคนที่ออกแบบโปสเตอร์ให้กับนักดนตรีแนวโฟล์กแนวโฟล์กอเมริกันโฟล์กก็คือบ๊อบดีแลนนะครับแนวโฟล์กถ้าใครได้เคยฟังงานของบ๊อบดีแลนที่เป็นแนวแบบเพื่อชีวิตแหละของสไตล์อเมริกันบ๊อบดีแลนเนี่ยคุณมิลตันเนี่ยก็เป็นคนออกแบบตัวโปสเตอร์ให้นะครับแล้วก็นอกเหนือจาก ตัวดีไซน์ของโปสเตอร์ของบ๊อบดีแลนเนี่ยคุณมิลตันเกรเซอร์ก็ยังได้ออกแบบ ตัวโลโก้ของ Brooklyn Brewery ที่เป็นบริษัทผลิตเบียร์นะครับแล้วก็มี DC Comics นะครับเวอร์ชันปี 1977 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมิลตันเนี่ยจริงๆแล้วในวงการ graphic design ก็ถือว่าเป็นดีไซเนอร์ที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งนะครับ คุณมิลตันเนี่ยนะครับได้รับมอบหมายนะครับจากบริษัท Well Rich Green เนี่ยได้ให้มาออกแบบนะครับโลโก้ของแคมเปญ I Love New York นี้ขึ้นมานะครับจากข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าคุณมิลตันเนี่ย ระหว่างที่จะเดินทางไปประชุมนะครับงานนี้เนี่ยเขานั่งอยู่บนหลังแท็กซี่นะครับแท็กซี่ Yellow Cab ที่เป็นสัญลักษณ์ของนิวยอร์กเนี่ยครับเขาก็ได้มีเศษกระดาษแผ่นหนึ่งน่าจะเป็นหลังซองจดหมาย แล้วเขาก็ได้สเก็ต ตัวโลโก้ของ I Love New York ขึ้นมา ก็คือเขาเขียนเป็นด้วย crayon สีแดงนะครับหรือว่าตัวสีเทียนสีแดงเขียนไว้ข้างหลัง เขียนว่าตัว I แล้วก็มีรูปหัวใจหรือว่า heart แล้วก็ NY ไว้อยู่ด้านหลังของตัวซองจดหมายนี้ แล้วก็เขาก็ไปนำเสนอแล้วปรากฏว่า มันก็ถูกพัฒนาต่อนะครับ ถ้าเกิดว่าใครได้มีโอกาสได้ไปนิวยอร์กนะครับอยากได้เห็นตัว original ของตัวสเก็ตอันนี้ก็สามารถไปดูได้นะครับ อันนี้อยู่ที่MoMA นะครับอยู่ที่แมนฮัตตันนั่นเองนะครับก็อยู่ใน museum นะครับเป็นสเก็ตอันแรกที่คุณมิลตันเกรเซอร์ได้สเก็ตเอาไว้ตอนนั่งอยู่บนแท็กซี่นั่นเอง I Love New York นะครับโลโก้อัน original เนี่ยต้องพูดก่อนว่า เป็นโลโก้ที่เขาโหมกันทำแคมเปญค่อนข้างจะเต็มที่เต็มเต็ม steam ในการแบบจะทำให้อันเนี้ยทำให้คนนิวยอร์กเนี่ยรู้สึกว่ารักในตัวเมืองของตัวเองมากขึ้น แล้วก็อยากจะให้คนที่มาท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาได้สัมผัสกับบรรยากาศของนิวยอร์กแล้วได้เห็นแคมเปญเนี่ยรู้สึกว่าเข้ามาแล้วประทับใจ ในเมืองนิวยอร์กนะครับนอกจากตัวโลโก้ของ I Love New York เนี่ยครับก็จะมีมิวสิกวิดีโอด้วยเป็นเพลงนะครับเป็นเพลงอันนึงที่ถูกแต่งขึ้นมาชื่อว่า I Love New York เหมือนกันนะครับซึ่งเพลงเพลงนี้นะครับถูกแต่งโดยคุณสตีฟคาร์แมนนะครับซึ่งเป็นนักแต่งเพลงนะครับก็มีมิวสิกวิดีโอนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองฟังดูก็สามารถลองไป search ดูใน YouTube ก็ได้ก็น่าจะมีอยู่นะครับโลโก้ I Love New York Original เนี่ยครับก็ถือว่าเป็นโลโก้แคมเปญอันหนึ่งที่มีคน นำไปลอกเลียนแบบ ค่อนข้างจะเยอะที่สุดอันหนึ่งของโลกนะครับเพราะว่ามันเป็น phrase ที่ผมว่ามันเป็น generic phrase ที่คนเขาพูดกันอยู่แล้วคือ I love นู่น love นี่ love นั่นนะครับ I love my dad I love my dog I love my job นู่นนี่นั่นครับก็จะมีคนที่ลอกเลียนแบบเยอะอยู่ประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยตามข้อมูลนะครับเขาบอกว่าคุณมิลตันเกรเซอร์ซึ่งเป็นคนออกแบบโลโก้ I Love New York อันนี้จริงๆแล้วเขาก็รักนิวยอร์กมากๆเขาก็เลยแบบให้โลโก้อันนี้ฟรีโดยไม่คิดค่าออกแบบคือให้นิวยอร์กใช้ไปเลยฟรีๆนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยครับคือพอทางนิวยอร์กเนี่ย กำลังจะ launch แคมเปญนี้ออกมาเขาก็ได้มีการจดลิขสิทธิ์ตั้งแต่ปี 1977 นะครับจริงๆคุณมิลตันออกแบบตั้งแต่ประมาณปี 1970 75 76 แต่ว่าถูกใช้จริงๆในปี 1977 นะครับแล้วก็มีการจดลิขสิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จริงๆแล้วโลโก้เนี้ยนะครับสามารถ generate เงินให้กับนิวยอร์กได้ปีมากกว่า 30 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับจากค่าลิขสิทธิ์อย่างเดียวนะครับแล้วก็ เนื่องจากมีคนก๊อปปี้เยอะเนี่ยก็มีการฟ้องร้องจากเมืองนิวยอร์กเนี่ยไปสู่คนที่ก๊อปปี้นะครับเอาไปลอกเลียนแบบเอาไปเปลี่ยนคำเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ต่างๆนานาแล้วก็มีการฟ้องร้องมากกว่า 3,000 คดีนะครับเกิดขึ้นสำหรับโลโก้อันนี้โลโก้ I Love New York อัน original อันดั้งเดิมเนี่ยครับจะเห็นได้ว่าตัวโลโก้รูปแบบของ composition แล้วก็การออกแบบของเขาเนี่ยก็จะมีลักษณะที่จริงๆแล้วค่อนข้างจะเรียบง่ายไม่ได้ซับซ้อนนะครับคำว่า I กับ NY ตัว I กับตัว NY เนี่ยคือถูกพิมพ์ด้วยฟอนต์นะครับที่มีชื่อว่า American Typewriter นะครับซึ่ง American Typewriter เนี่ยเป็นตัวหนังสือไม่แบบตัวอักษรที่ ถูกออกแบบมาเพื่อใช้สำหรับเครื่องพิมพ์พิมพ์ดีดนะครับซึ่งชื่อมันก็เป็นชื่อ American Typewriter เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการที่เขาหยิบฟอนต์ตัวนี้มาใช้เป็นโลโก้ของ I Love New York ก็น่าจะมีเหตุผลในเรื่องของการหยิบยืมชื่อของฟอนต์ที่มันมีความเป็นอเมริกันอยู่เนี่ยเข้าไปในตัวของตัวโลโก้อันนี้มันก็สมเหตุสมผลอยู่ที่จะใช้ฟอนต์ตัวนี้เนาะแล้วก็ในขณะที่ตัวคำว่า love เนี่ยแทนที่เขาจะใช้คำว่า love เนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นคำเป็นไอคอนกับรูปหัวใจนะครับก็เลยกลายเป็นโลโก้ที่เราเห็นทุกวันนี้ก็คือเป็นลักษณะของ glyph หรือว่าตัวสัญลักษณ์ 4 ตัวคือ I heart N Y แล้วก็ stack กันเป็น 2 บรรทัดนะครับแล้วก็อยู่ในกรอบในลักษณะของสี่เหลี่ยมจัตุรัสโลโก้ I Love New York นั้นก็ถูกใช้อย่างต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าถูกใช้เป็นถูก copy นำไปผลิตบนเสื้อบนหมวกบนแก้วกาแฟบนสิ่งต่างๆนานานะครับเป็นของ souvenir ที่หาได้ง่ายมากๆตามเมืองต่างๆตามร้านต่างๆที่อยู่ในเมืองนะครับแล้วก็มีคน copy อย่างที่บอกนะครับคราวนี้มันก็ถูกใช้มาเรื่อยจนถึง ช่วงหนึ่งช่วงที่เป็นโศกนาฏกรรม 9/11 นะครับเป็นช่วงที่มีผู้ก่อการร้ายเนี่ยนำเครื่องบินมาบินพุ่งชนตึก World Trade Center นะครับแล้วก็ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศอเมริกาอันหนึ่งนะครับทางคุณมิลตันเนี่ยก็ได้มีการ modify นะครับตัว I Love New York เนี่ยครับหลังจาก เกิดเหตุการณ์นี้เขาก็ได้ tribute ด้วยการออกแบบ ตัวเนี้ยขึ้นมาใหม่ เรียกว่าไม่ได้ออกแบบใหม่แต่ว่าเป็นการปรับปรุงนะครับก็คือแทนที่จะเป็น I Heart New York เนี่ยเขาก็เพิ่มคำเข้าไปนะครับเป็น I Heart New York more than ever นะครับเพิ่มขึ้นไปเพื่อจะระลึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็อยากให้คนตระหนักถึงว่าเอ้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นโศกนาฏกรรมที่มันแบบโอ้โหระดับโลกแล้วก็ สร้างความเสียหายมากนะครับสร้างสงครามนะครับที่เกิดขึ้นแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยจูงมือจับมือกันไว้แล้วก็อยากให้ทุกคนรักในตัวเมืองนิวยอร์กเช่นเดิมนะครับแล้วก็ นอกจากที่ มีคำที่เพิ่มขึ้นมาว่า more than ever เนี่ยไอตัวรูปหัวใจเนี่ยครับก็จะมีการใส่เอฟเฟกต์เป็นรูปของคล้ายๆกับเป็นลักษณะของเส้นหมึกสีดำที่แทรกเข้าไปในตัวรูปหัวใจด้านซ้ายล่างของรูปหัวใจด้วยเช่นเดียวกัน จากที่เล่ามานะครับก็จะเห็นได้ว่าI Love New York นี่มีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆอยู่ครั้งหนึ่งตอนช่วง 9/11 นะครับแล้วก็ถ้าเราดูเนี่ยมันเกิดมาจากการวิกฤตเศรษฐกิจนะครับในครั้งแรกนะครับแล้วก็ต่อมามีเกิดการโศกนาฏกรรม 9/11 และต่อมาเมื่อไม่นานมานี้เมื่อปี 2019 ทุกคนทั่วโลกน่าจะประสบพบเจอเหตุการณ์ก็คือการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 นะครับคราวนี้เนี่ยก็เป็นอีกครั้งที่ทำให้ทั่วโลกเลยไม่ใช่แค่นิวยอร์กหรอกเศรษฐกิจตกต่ำนะครับนิวยอร์กก็เลยมีการที่จะคิดสร้างแคมเปญอันใหม่ขึ้นมา คราวนี้เนี่ยตัว I Love New York Original เนี่ยก็ถูกใช้มานานละคราวนี้ก็เลย ได้ถูก revamp หรือว่ามีการ พัฒนาในตัวแคมเปญนี้ขึ้นมาใหม่ ก็เป็นที่มาของโลโก้แคมเปญของนิวยอร์กอันล่าสุดที่เราเห็นกันทุกวันนี้นะครับผู้ออกแบบนะครับก็คือคุณเกรแฮมคลิฟฟอร์ดก็คือเป็น Art Director นะครับที่เป็นผู้ได้รับมอบหมายให้ดูในเรื่องของการดีไซน์แคมเปญ We Love New York City อันนี้อันใหม่นะครับเขาบอกว่าเขาอยากจะให้โลโก้ We Love New York อันนี้ครับ มีความ twist ไปทาง modern ในมีความทันสมัยมากกว่าเดิม เขาบอกว่าคำพูดของเขาก็คือว่า give it more of a modern twist นะครับก็คือว่าบิดให้มันมีความทันสมัยมีความเป็นปัจจุบัน เพราะว่ามันถูกใช้เป็นระยะเวลามาโอ้หลายสิบปีนะครับโลโก้ We Love New York City อันนี้นะครับถ้าเราเจาะกันไปดูที่ตัวของดีไซน์เนี่ยครับก็จะเห็นได้ว่าตัวหนังสือได้ถูกเปลี่ยนไปนะครับจากตัวที่เป็น American Typewriter เนี่ยก็ถูกเปลี่ยนเป็นตัวหนังสือที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมด เป็นตัว sans serif นะครับเป็นตัวที่ไม่มี serif เป็นตัวที่ค่อนข้างจะหนาหรือว่า bold นะครับอันนี้เขาก็มีเหตุผลของเขาเหมือนกันจากข้อมูลที่เขาให้มานะครับจากการสัมภาษณ์เขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากจะให้ตัวหนังสือของคำว่า We Love New York City เนี่ยมีความใกล้ชิดกับคนมากขึ้น เพราะว่ามันเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ใช่ไหมครับ คนเนี่ยอยู่ isolate อยู่บ้านนะครับไม่ได้ออกมาเจอกันนะครับแล้วเขาก็ไปหยิบยืมฟอนต์ที่ใช้อยู่ใน Underground ฟอนต์ที่ใช้อยู่ใน Subway เนี่ยก็จะเป็นฟอนต์ประเภทเดียวกันก็คือเป็นฟอนต์ที่เป็นลักษณะของ grotesque หรือคล้ายๆกับพวกกลุ่ม Helvetica เป็นฟอนต์ sans serif ที่มีลักษณะของตัวหนังสือนี่ค่อนข้างจะเรียบง่าย เหตุผลของเขาก็คือว่าทุกคนเนี่ย ใช้ subway เป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับทุกคนต้องใช้ subway ในการเดินทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าระบบทางรถไฟใต้ดิน subway ของอเมริกาเนี่ยก็คือเหมือนสายเลือดของนิวยอร์กซิตี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเห็นมันอยู่เป็นประจำทุกวัน ทุกคนคุ้นชินกับฟอนต์ตัวนี้หน้าตาประมาณนี้เขาก็เลยคิดว่า ฟอนต์ที่จะมาใช้กับตัวแคมเปญตัวนี้น่าจะเป็นฟอนต์ตัวเดียวกัน เพื่อจะเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างคนสถานที่ แล้วก็ environment รอบตัวให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับเหมือนกับที่เขาบอกว่าอยากให้ทุกคน เมื่อโควิดมันเริ่มคลายคลี่คลายลงอยากให้ทุกคนแบบเชื่อมความสัมพันธ์นะครับแล้วก็ นำมาสู่เหตุผลในการเปลี่ยนคำว่า I love New York City เป็นคำว่า We love New York City นั่นเองนะครับก็แทนที่เป็น I เป็นชั้นผู้โดดเดี่ยวเป็น only me อย่างเงี้ยก็เป็น we หรือ all together นั่นเองก็คือเป็น We love New York City นะครับส่วนตัวย่อของคำว่า New York อันดั้งเดิมเนี่ยเป็นแค่ N กับ Y แต่ตอนนี้เพิ่มตัว C ขึ้นมานะครับเท่าที่ผมพยายามจะวิเคราะห์เนี่ยผมว่ามันมองได้2แบบก็คือ 1 คือ คำว่า New York City มันเพิ่มความเป็นเมืองเข้าไปมันไม่ใช่แค่รัฐ นะครับนิวยอร์กอย่างเดียวอาจจะแบบพูดในมุมกว้างกันไปหน่อยแต่พอเราโฟกัสมาที่นิวยอร์กซิตี้ผมว่ามันอาจจะเป็นเหตุผลนั้นหรือเปล่าหรือว่าเขาอาจจะเปลี่ยนในตัวของชื่อย่อของนิวยอร์กจริงๆแล้วเนี่ยนิวยอร์กซิตี้อาจจะเป็น NYC ไม่ใช่ NY เฉยๆนะครับแล้วก็ในเชิงของดีไซน์ผมว่าก็มีความน่าสนใจในฐานะที่ทำงานด้านออกแบบเนี่ยผมคิดว่า พอมันถูกเปลี่ยนตัว I นึกออกไหมครับว่าตัว I ตอนแรกมันมีตัวเดียวแล้วมันจะมี space ให้วางหัวใจด้านข้างอยู่นะครับแล้วก็ NY มันก็มีแค่2ตัวพอในเวอร์ชันเก่าเนี่ยมันเป็นลักษณะ2ต่อ2ก็คือมี4 glyph หรือ4ชิ้น มันลงล็อกใน composition ได้พอดีนะครับแต่พอมาในเวอร์ชันอันนี้เนี่ยพอจะเปลี่ยนเป็น We Love New York City ปุ๊บเนี่ย มันอาจจะต้องเพิ่มตัว C ขึ้นมาเพราะมันไม่มีที่ให้วางหัวใจหรือเปล่าอันนี้ผมวิเคราะห์เองนะแล้วก็มันทำให้ตัวหัวใจเนี่ยมันต้องถูก shift off center ไปแทนที่มันจะอยู่อะไรไปเดียวไปชั้นเดียวกันกับตัวหนังสือบนบรรทัดบนมันกลายเป็นว่ามันใหญ่ขึ้นแล้วก็มันถูก ดีดออกไปด้านขวาบนของตัวโลโก้นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลในเรื่องของ composition ในเรื่องของการออกแบบทำให้โลโก้ออกมาในลักษณะนี้นะครับหลายคนก็อาจจะคิดว่ามันแปลกมันไม่ชอบเพราะว่า composition มันค่อนข้างจะ ไม่ปกติบางคนเวลาเขาทำโลโก้ก็ทำตรงกลางวางตรงกลางหรือวางเป็นแนวนอนนะครับหรือวางให้มันมี unity ให้มันอยู่ในกล่องในกรอบให้มัน compact แต่อันนี้ รู้สึกว่ามันแปลกเพราะมันออกมาด้านนอกนะครับอันนี้ก็น่าจะไม่ถูกใจใครหลายๆคนนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนไปนะครับสำหรับโลโก้นี้คือรูปหัวใจนะครับรูปหัวใจเนี้ยมีการใช้ shading การทำให้มันรู้สึกว่ามีลักษณะความเป็นสามมิติอาจจะเป็นไปได้ว่าพอมันเป็นยุคปัจจุบันยุคที่ทุกอย่างมันอยู่ในยุคออนไลน์หมดนะครับแล้วก็เป็นยุคที่ทุกคนเท็กซ์หากันมีการใช้อีโมจิ emoticon ส่งหากันแล้วก็อาจจะเป็นเหตุเป็นผลที่เขาทำให้หัวใจตัวนี้ มีลักษณะของเอฟเฟกต์ที่เป็น3มิติเหมือน emoticon ที่คนเท็กซ์หากันนะครับต่อมาก็มาถึงคำถามนะครับที่ ใครหลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะอันนี้มันดีไหมอ่ะมันแบบมันสวยไหมหรือมันดีพอไหมที่จะเป็น แคมเปญของเมืองนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนจะคิดนะครับแต่ว่าอันนี้ผมก็ไม่อยากจะ judge เนาะว่าอันไหนมันดีไม่ดีเพราะว่าผมคิดว่า งานดีไซน์ที่ดีมันไม่จำเป็นต้อง perfect ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่ามัน engage กับคนมันทำให้คนรู้สึก หรือว่าสื่อสารไปในทิศทางเดียวกันแล้วเข้าใจในสิ่งที่ เมืองต้องการสื่อสารหรือว่าเราต้องการสื่อสารผมว่ามันก็อาจจะเพียงพออันนี้ผมอยากจะให้ลองไปดูที่วิธีการใช้งานมากกว่านะครับผมก็ไม่ได้มีโอกาสไปนิวยอร์กในช่วงนี้หรอกนะครับแต่ว่าผมก็ได้มีโอกาสถามคนที่ ได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวนะครับหรือว่ายังอยู่แล้วก็ถามว่าตอนนี้เนี่ยเขามีการ launch โลโก้แคมเปญ We Love New York City อันนี้ขึ้นมาใหม่เขามีการใช้กันบ้างหรือเปล่านะครับจากข้อมูลในณปัจจุบันนี้ก็คือว่ายังไม่ค่อยได้เห็นมีใครใช้นะครับก็ยังมีใช้น้อยยังไม่ค่อยเห็นกันเยอะเพราะว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าเพราะเพิ่งจะ launch ออกมาในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่เพิ่งไม่กี่เดือนอาจจะอยู่ในช่วงเตรียมการในการทำแคมเปญทำ ad ทำแบบ สื่อบิลบอร์ดก็อาจจะยังไม่ค่อยเห็นกันเยอะแต่ว่าจากการที่ดูจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับก็จะมีรูปตัวอย่างรูป mock up หรือว่ารูปที่เขา implement ไปในสถานที่จริงก็จะมีวิธีการใช้งานของโลโก้อันนี้ที่ค่อนข้างจะหลากหลายแล้วผมว่ามันก็ พอไปได้อยู่นะเพราะว่า ดูจาก รูปแบบการใช้งานของเขาแล้วเนี่ยเขาใช้บนพื้นดำนะครับแล้วก็ มีเรื่องของการใช้ภาพประกอบนะครับมีตึก Empire State นะครับมี emoticon นู่นนี่นั่นนะครับประกอบกันเป็น composition ของพวกบิลบอร์ดเนี่ยอยู่ บนสื่อต่างๆซึ่งผมว่ามัน ก็วาดมันก็พาไปด้วยกันได้น่าสนใจนะครับแล้วก็ที่เราเห็นกันที่เขา launch ออกมาเนี่ยมันเป็นระบบ2บรรทัดก็คือV Heart แล้วก็ NYC ใช่ไหมครับเป็นลักษณะ2บรรทัด composition มันอาจจะดูแปลกๆประหลาดๆอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเราไปเห็นในวิธีการใช้งานอื่นๆในอินเทอร์เน็ตที่ผมได้เห็นเนี่ยครับก็มีการใช้แบบลักษณะของการเป็น horizontal หรือเป็นแนวนอน นะครับพอ NYC มันไม่ได้อยู่บรรทัดล่างปุ๊บเนี่ยมาอยู่ด้านข้างเนี่ยผมว่ามันก็เป็น compose ที่ไม่ได้แย่นะครับมันก็ พอจะบอกว่าไปได้แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าเกิดเรามองในกรอบที่ว่ามันเป็นโลโก้ของแคมเปญนะครับแคมเปญเนี่ยมันไม่ได้เป็นโลโก้ของสินค้าและบริการมันไม่ได้เป็นโลโก้ที่ เขาเรียกว่ามันจะต้องไปปรากฏอยู่บน ทุกๆที่ขนาดนั้นคือมันอาจจะไปปรากฏอยู่ภายใต้ copywriting อะไรบางอย่างหรือคำพูดอะไรบางอย่างหรือว่า แคมเปญอะไรบางอย่างอีกทีหนึ่งผมว่ามันก็ไม่จำเป็นจะต้องมี composition ที่ perfect ขนาดนั้นก็ได้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าข้อจำกัดของการออกแบบด้วยชุดคำพูดหรือว่าชุดคำหรือชุดตัวอักษรที่มันมีน้อยขนาดนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะมี variation หรือว่ามี alternative ที่ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าทำได้ค่อนข้างจะจำกัดนะครับคันที่เราจะเปลี่ยนฟอนต์ มันก็จะพอเป็นไปได้หรือว่าเราจะเป็นแค่คำเต็มไปเลยแล้วทำให้ compose มันดูแบบเหมือนแคมเปญแบบเป็นชื่อเต็มนามสกุลเต็มแบบเขียนเป็น V แล้วก็ New York City เป็นคำเต็มๆเลยผมว่ามันก็ทำให้ composition หรือว่าดีไซน์ของมันก็อาจจะเปลี่ยนไปนะครับถ้าเกิดเรามองในกรอบของการที่ว่ามันเป็นแค่คำย่อแล้วเห็นแค่แว็บเดียวแล้วเราเข้าใจเห็นแล้วเป็นภาพจำเนี่ยผมว่ามันก็ work อยู่ในแบบฉบับของมันเนื่องจากว่าโลโก้ ของแคมเปญWe Love New York อันนี้เพิ่งจะ launch มาไม่นานเราก็ยังไม่เห็นเนาะว่ามันจะถูกใช้งาน ในสถานที่จริงยังไงนะครับก็อาจจะต้องรอดูกันต่อไปว่าทางนิวยอร์กเนี่ยจะพัฒนาแคมเปญนี้ไปในทิศทางไหนนะครับการใช้งานของเขาจะเป็นในลักษณะไหนเขาจะ ทำให้คนที่เป็น hater หรือคนที่เกลียดคนที่ไม่ชอบหรือคนที่ยังรู้สึกว่าอันเก่ามันดีกว่ารู้สึกเปลี่ยนไป เปลี่ยนทัศนคติหรือเปลี่ยนวิธีคิดกับมันยังไงได้บ้างนะครับเพราะว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าโลโก้แบบนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับการสร้างแบรนด์นะการสร้างengagement ของคนยิ่งคนอยู่ในเมืองคนอยู่ในพื้นที่ เราเห็นอะไรที่มันอยู่ในบ้านเราเราก็รู้สึกว่าอยากจะให้มันเป็นในแบบของเราแต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าการสื่อสารการทำ communication การทำ สื่อประชาสัมพันธ์อะไรบางอย่างออกมาเนี่ย ไอ้ message พวกนั้นเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนวิธีคิดต่อการมองโลโก้ก็ได้นะครับเพราะว่าเรามองแค่เปลือกนอกอย่างเดียวมันอาจจะไม่พอเราต้องดูที่วิสัยทัศน์ของสิ่งที่เขาจะพูดด้วยว่าเขาต้องการจะพูดเรื่องอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าอย่าเพิ่งไปตัดสินอะไรเลยเราลองดูไปก่อนแล้วกันว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยแคมเปญอันใหม่เนี่ยหลังจากโควิด -19 เนี่ยมันจะทำให้ นิวยอร์กเนี่ยมี vibe หรือว่ามีภาพลักษณ์หรือว่ามี mood and tone ของเมืองที่เปลี่ยนไปในทิศทางไหนได้บ้างเอาจริงๆแล้วนะครับนิวยอร์กเนี่ยจริงๆมีการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่แค่โลโก้ของแคมเปญ We Love New York City นะครับจริงๆ New York City เนี่ยเปลี่ยนโลโก้ด้วยนะครับถ้าใครได้เห็นนะจริงๆผมถาม คนรู้จักที่ได้ไปนิวยอร์กในช่วงเดือน2เดือนที่ผ่านมาเขาก็บอกว่าเอ้ยทุกถนนหนแห่งทุกป้ายประกาศต่างๆจะมีโลโก้ของเมืองนิวยอร์กซิตี้อยู่อันนึงซึ่งจริงเขาเพิ่งจะเปลี่ยนได้ไม่นานเช่นเดียวกันโลโก้อันนี้นะครับเป็นโลโก้ที่เขียนว่า NYC นะครับซึ่งเป็นตัวหนังสือที่ถูกออกแบบในลักษณะของตัวเหลี่ยมๆเป็นลักษณะของเลขาคณิตที่เป็นตัวเหลี่ยมๆตันๆ นะครับตัดเฉพาะมุมซ้ายบนขวาบนซ้ายล่างขวาล่างของมุมของตัวหนังสือตันแข็งมากๆเหมือนอารมณ์แบบ เหมือนเราเห็นโลโก้ DC Comics เหมือนเราเห็นโลโก้หนังเหมือนเราเห็นโลโก้แบบของหนังแบบตำรวจฆาตกรรมอะไรประมาณอย่างนั้นเลยนะครับซึ่งผมว่าอันนั้นก็น่าจะเป็นอันที่critical think แบบมีคนแบบพูดถึงเยอะอยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าจากที่ผมถาม คนที่ได้ไปสัมผัสมาก็บอกว่าเอ้ยพอมันถูกใช้แล้วเนี่ยมันถูกใช้จริงๆนะครับโดยที่เขาไม่แคร์สื่อไม่แคร์ใครว่าใครจะพูดถึงมันยังไงเพราะว่าเหมือนเขา launch ไปแล้วเขาก็ปล่อยมันไปเลยนะครับปล่อยให้มันทำงานตามหน้าที่ของมันไปนะครับผมว่า ถ้าเกิดว่ามันจะต้องการการเปลี่ยนแปลงหรือว่าต้องการการปรับเปลี่ยนอะไรอีกทีหนึ่งอะผมว่ามันก็พอมันถึงวาระเขาค่อยปรับเปลี่ยนนะครับทีนี้จะช้าแต่เร็วอันนี้ก็แล้วแต่ การจัดการของเขานะครับแต่ว่าไงก็ตามเนี่ยผมว่าอะไรที่เราตัดสินใจไปแล้วผู้ประกอบการหรือว่าคนที่ทำแคมเปญหรือคนที่ทำ Marketing ต่างๆถ้าตัดสินใจไปแล้วผมว่าเราไม่ควรจะถอย นะครับก็ทำไปให้สุดแต่ถ้าเกิดมันต้องการการเปลี่ยนแปลงจริงเราค่อยมาพิจารณาในเฟสต่อไปรอบเราต่อไปเราไม่ควรจะเอาคำครหาหรือว่าคำที่สำหรับคนที่ไม่ชอบแบบเข้ามายึดติดกับเรามากเกินไปสำหรับคนออกแบบผมว่าก็ไม่ต้องไปแคร์มากถ้าเกิดว่า เราทำตาม brief วัตถุประสงค์ มันเป็นยังไงแล้วเราทำให้มันบรรลุวัตถุประสงค์กันได้ผมว่ามันก็เพียงพอแล้วหน้าตา มันอาจจะมีคนชอบไม่ชอบมันเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าผมเชื่อว่า อะไรบางอย่างที่มันอยู่กับผู้คนนานๆมันอยู่กับเรานานๆสุดท้ายมันก็จะซึมซับไปกับเราเองและสุดท้ายมันจะเป็นส่วนหนึ่งกับเรานะครับไอ้ความเกลียดความไม่ชอบความแบบรู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมอะไรพวกนี้สุดท้ายเนี่ยมันจะเลือนหายไปตามระยะเวลานะครับคือผมว่าสังเกตง่ายๆ เราบางทีเราเกิดมาในประเทศ ไทยอย่างเงี้ยเราเห็นโลโก้บางอย่างที่เราไม่ชอบแต่เราเห็นมันตั้งแต่เด็กอะ เราก็ไม่รู้สึกว่าเราไม่ชอบมันแต่เราอยู่กับมันมาจนแบบมันเป็นส่วนหนึ่งกับเรากับชีวิตเราเราไม่รู้สึกว่าเราไม่ชอบมันด้วยซ้ำเราไม่รู้สึกว่ามันไม่สวยเมื่อด้วยซ้ำแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันถูกเปลี่ยนเราจะมีความเห็นกับมันทันที นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อยากให้ดูที่วัตถุประสงค์ของมันมากกว่าหรือว่าการนำไป apply ใช้ว่ามันใช้กับเราหรือว่าแคมเปญที่เขาทำออกมาแล้วมันช่วย เศรษฐกิจช่วยชีวิตเราให้มันดีขึ้นยังไงได้บ้างอย่างนั้นมันน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่ามองด้วย เปลือกมันก็เป็นแค่เหมือนเสื้อผ้าที่เราใส่พรุ่งนี้เราก็เปลี่ยนก็ได้ไม่เป็นไรและนี่ก็คือเรื่องราวของโลโก้แคมเปญ I Love New York และ We Love New York City นะครับที่วันนี้ผมได้มาเล่าให้ทุกคนฟังกันถ้าเกิดว่าใครมีคอมเมนต์ใครมีความเห็นก็สามารถ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับยังไงก็ฝากติดตามรายการ Logo Tales ผ่าน YouTube และ Podcast Player ของ Cadson Demak ได้ทุกช่องทางครับ
ที่ธง บอกว่าคนออกแบบแบบไม่ต้องแคร์แต่ว่าคนทั่วไปเห็นว่ารู้สึกว่ามันไม่สวยอะมันจะมีโอกาสที่มันจะไม่ใช้และไม่แพร่หลายเท่า I Love New York ปะ
มันก็มีครับคือ มันก็แน่นอนคืออะไรที่มันเป็นของที่คนเห็นเยอะๆมันก็ยิ่งของที่มันเกี่ยวกับเมืองเงี้ย คนที่อยู่ก็ต้องอยากจะภูมิใจเนาะเวลาเราเห็นมันเราใช้มันสมมติว่ามันเราเห็นตามพื้นที่ตามป้ายต่างๆเราก็อยากจะภูมิใจในการใช้งานมันคือถ้าผมว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้แบบ มันแย่มากถึงขนาดแบบ คนทำออกมาได้ยังไงอย่างเงี้ยผมว่ามัน ก็ไม่ถึงขนาดนั้นผมว่ามันก็พอถูไถได้จากที่ผมเห็นเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่ถึงขนาดแบบโอ้โห รู้สึกไม่ภูมิใจไม่อยากใช้เลย
แสดงว่าประเด็นหลักๆมันเกี่ยวกับความแบบเคยชินและความไม่คุ้นเคย ของคนมากกว่าปะ
ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของความคุ้นชินมากกว่าว่าเราไม่คุ้นชินกับสิ่งนี้เพราะว่าเราใช้อันนั้นมาเป็นระยะเวลานานมากๆแล้วก็ มันเป็นสิ่งที่คนก๊อปปี้ไปทำซ้ำกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอมันถูกเปลี่ยนมา เป็นคนละแบบโดยสิ้นเชิงคนละโหความหนาก็ต่างตัวหนังสือก็ต่างเปลี่ยนไปเลยเนี่ยมันก็ต้องย่อมมีคนที่ชอบและไม่ชอบนะครับซึ่งก็ไม่ได้บอกว่าอันนี้เป็นอันที่ perfect ผมว่า สมมุติเขาไปจ้างคนอื่น จ้างอีก 4 firm 5 firm ทำผมว่าเขาก็ทำไม่เหมือนกัน นะครับซึ่งอันนี้มันก็ช่วยอะไรไม่ได้มันอยู่ที่ว่า process ในการทำงานหรือว่าวิธีการเลือกวิธีการเลือกคนที่มาทำหรือว่าการjudgment ในการตัดสินใจในการเลือกแบบมันก็เป็นเรื่องหนึ่ง ซึ่งพอเขาเลือกมาแล้ว ผมว่ามันก็ต้องแบบ ยอมรับ มันก็ต้อง ใช้ไปมันอาจจะดูมันก็อาจจะชินก็ได้นะ มันก็อาจจะโอเค